สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวทรายวิทยาศาสตร์กัน
และ สารใส่สาร
ใช่ไหมลูก
ใช่ครับเป็นไง
ส่งมาสดสดร้อนๆเลย
อะไรครับ
เป็นทรายวิทยาศาสตร์เอาไว้ให้เด็กเล่นไงลูก เรามาดูกัน
ดูกัน เป็นไง
เป็นยังไงนะ ว้าวมีอะไรบ้างครับเนี่ย แล้วก็หยิบออกมา มีตัวพิมพ์ใช่ไหมลูกใช่ไหมครับตัวพิมพ์ นี่เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นน่าจะเป็นกระบะหรือเปล่าครับใช่ไหม ลูกที่เป็นแกะนะครับได้มาแล้วในกล่องก็จะมี ตัวพิมพ์นะมีทั้งตัว A B C A ถึง Z นะครับแล้วก็เป็นรูปอะไรต่างๆนะเป็นรูปดาวใช่ไหม รูปเทรน ส่วนนี้ก็เป็นปราสาทนะครับเป็นปราสาท พีระมิดอะไรต่างๆ มีตัวตัดแต่งนะครับตัวตัดแต่งมีที่เกี่ยวมีตัวตัด มีรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็เป็นแป้นพิมพ์พิมพ์ลายเฉยๆนะครับพิมพ์ลายเฉยๆ เราจะมาดูกัน อันนี้อะไรนะอันนี้น่าจะเป็นกระบะนะครับ กระบะที่เอาไว้ใส่ทรายใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นตัวสูบนะ น่าจะเป็นตัวสูบใช่ไหมครับ เป็นยังไง
ใช่ไม่สัก
ทรายวิทยาศาสตร์
เมื่อไหร่เราเสร็จ
นะเดี๋ยวก็เสร็จครับอันนี้ต่อลงใส่กระบะอยู่นะครับ
เปิดอะไรอ่ะ
นั่นไงเสร็จแล้ว แล้วก็เททรายใส่กระบะเลย
หลังจากสูบเสร็จแล้วนะครับทำกระบะเสร็จแล้วต่อไปเราก็มาแกะทรายกัน ได้ทรายจำนวน2ถุงนะครับ ถุงหนึ่งน่าจะประมาณ ครึ่งกิโล น่าจะครึ่งกิโลได้นะครับก็ 2ถุง
ไหนลูกไปดูสิ
2ถุงก็1กิโล โดยประมาณนะครับ เสร็จแล้วเราได้ทราย2ถุงแล้วนะครับ
ทายไม่ติดมือไหม
โอเคป๊าป๊า
ต่อไปก็มาอธิบายเรื่องเนื้อทรายนะครับเนี่ยเนื้อทรายมีความละเอียด มีความละเอียดอยู่นะครับถามว่าติดมือไหมก็มีติดบ้างเล็กน้อยนะครับเมื่อเราปัดออกถูแล้วก็ออกนะครับออกหมด ลูกพึกลองสาธิตสิลูกสาธิตทำสิ ลูกมาทำในกระบะอย่าทำข้างนอกเดี๋ยวทรายออกครับ ไม่เหนียวมือมากนะครับไม่เหนียวมือมาก ก็มีติดบ้างเล็กน้อยเอาก็ในราคางบไม่ถึง200 บาทนะครับ จะได้ แม่พิมพ์มีหลายชนิดนะครับ ก็ ฝึกพัฒนาการของน้องๆนะครับแล้วก็ กล้ามเนื้ออะไรต่างๆนะให้เขาได้รู้จักจินตนาการในการ สร้าง แบบอะไรต่างๆนะครับ ครับก็ จบ การรีวิวทรายวิทยาศาสตร์เพียงเท่านี้นะครับต่อไปจะเป็นอะไรต่อไป ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอเท่านี้นะครับสวัสดีครับก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย